สบายดี
สบายดี
เอาคือต้องสบายดีของกันนะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องอลิต้าสาวผมยาว
ดีตอนหับเข้าสู่ซอง แมตตี้สาวบ้านสวน สาวบ้านสวนเลยโอ้ยสอนกันอะไรยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองแมตตี้สะใภ้บ้านสวน แล้วก็
อลิต้าสาวผมยาวเด้
วันนี้เราจะมาเฮ็ดเมนูอะไรเอ่ย
อ เมนู
แทนแท้
ไม่รู้เหมือนกัน
เนาะ
อันนี้แม่นแหนมน่วง
สิ เนาะ ใจเย็นฉันไม่แย่งเธอหรอก
อันนี้แม่นแหนมเนืองเมื่อคืนนี้ อันนี้ก็คือกุ้งเฮาสิปึ้ง
เออ พัก แหนมเนือง มันเป็นอะไรเดี๋ยวนี้
กุ้งเฮาสิปิ้ง
ติดเออเลย
หยอกหยอก
สิปิ้งหรือสิเฮ็ดอะไร
สิปิ้งแล้วก็ลวกปิ้งครึ่งหนึ่งลวกครึ่งหนึ่งเฮาสิซิมตัวปิ้งก่อนว่าสิแซ่บบ่เพราะเฮาเอือบแต่เกลือหั่นนะ
สิเออทั้งปิ้งทั้งลวก ระวังมันไหม้เด้อแม่ตาเราสิเฮ็ดอันแจ่วซีฟู้ดบ่เฮ้ยแจ่วส้มแจ่วกินกับกุ้งนี่เนาะ
บ่ไหม้ดอก แจ่ว ส้มน้ำปลา จะกินหมกเผ็ดได้แหละ
ห่อ ได้ แม่ตีกินได้ทุกอย่างนะทุกคนเพราะว่าเฮาบ่ได้
เราได้คารามกุ้งนี่เพิ่นก็สิกินเลยได้ทั้งๆที่เพิ่น บ่ได้ฮอด1 เดือนซ้ำที่เพิ่นคลอด5กับ10ไปวัน
กินได้ฉันถามหมอแล้วค่ะ
โอเคสะ
ฉันไม่ลื่นหมอหรอก
ฮือฮือ แล้วเบิ่งกุ้งที่อลิต้าพุ่ง
เออเบิ่งกุ้งนางโก้ กุ้งที่ลิตาปิ้งอาหารเลยคีบเออเบิ่งคีบเบิ่งดู
กุ้งที่เฮาปิ้ง อยากเล็บขีบยังอ้าว
ใส่ละ
มือคีบ
นี่เลยคีบเขา เลยคีบก็มีเบิ่งเหลืองไปแต่เซฟอะ
บ่ให้กินน้ำเด้อ
นี่ โอ้ปั่นกันเลยเนาะ
มันยังบ่ได้อันนั้นซ้ำบ่ฟ้าวพริก
เอาพริกแล้วแหละ
บ่แล้วให้มันสุกข้างหนึ่ง
เพิ่นสิปลาให้มันไหม้
สุกข้างหนึ่งก่อนหอม
ซุปแบบเทื่อเดียวเลยเนาะ หอมได้กินหมดทุกคน
ได้กินบ่อันนั้นตดทุกคน อันนั้นได้จับกล่องให้เฮานี่
มีอิ่มซิมีได้ผู้ยับกองไง
สบายดีปะ
เออ เสียงขึ้น
อยากอยู่บ่กินกุ้งนั่น อยากอยู่บ่กินกุ้ง
อุ้ยตายเกือบอะไรไงล่ะ
ยืนมั้ง
ยืนดีๆดูเอากระเฮ็ดได้ปากมานั่งอยู่เดี๋ยวนี้
ยืนดีๆยืนดีๆ โอ้สิสามเฮาเลย
ป่านนะว่าอันนั้นเตี้ย
แสดงมันแมต60 65 68อะไรนี่ฮะ
บอกว่าอันนั้นสูงเว้ย
ป้าอันนั้นสูงกว่าเจ้าแต่เฮิงแล้วจนมันสามอลันเลยเดี๋ยวนี้หัน
บอก เอามาเบิ่งดูนะอยากเบิ่ง
อะไร
เบิ่งอันนั้นตัวน้อยมันคือสิเตี้ยเนาะ
แบบว่าหูมือบ่
เบิ่งเอ้ยสิถอดเกิบอ่ะถอดเกิบเอากันจ้ะ เกิบเฮาเกิ้บมาสูงเลย
โอ สำนีเพิ่นจะเทียบโหจะเบิ่งแน่อันนั้นมาสูงกว่าเลย
เออ
จะสามอลันแหละ
ฉันเตี้ยเหรอเนี่ย อุ้ย
เบิ่ง
คือจะเป็นเตี้ยกว่าหมู่ในนะเออ
จะสามอลันนะ
อันนั้นสูงบ่เบิ่งคนตัวน้อยละคืนนั่นดิ
จักใหญ่ตอนใดฮะ
เออยังไงตอนไหน ไงตอนเจ้าไปจักนี่เลยเนาะ
มีหม้ออ้อยแล้วบ่ บ่มีหม้ออ้อย
ไม่ยังม้อย ม้อย
บ่มีจะบ่
เขิน
ฮะ
อลิตาแกงน้อง
อย่า
ดูสิ คุณแม่ผู้เชี่ยวเจียวก็ยังอนามัยเฮือนอยู่เนาะหดน้ำต้นไม้ แล้วก็ ตัดใบตอง ช่วงนี้ลมเนาะทุกคนได้มาแล้ว
มานะจ๊ะมานะจ๊ะ
เออ เรียกผู้เช็ดจิ้มเจล เมนูอย่างเนาะมื้อนี้
ช่องไผ่
ช่องหนู
ได้ดี
นี่ว่าสุดดำเลยมื้อนี้ เมื่อวานนี้ก็สีดำ
แม่
คุณแม่จะทำแจ่วอะไร
แจว เอาแบบแจวซีฟู้ดบ่
แจ่ว แจ่วอย่างไรก็ได้ <laughs> ไอ้อย่างนั้น
เขายังคือยังหัวอันเจด้าเหรอ มือยังมาทางเหลือง
<laughs> มือยังมาถังหนึ่งหัวพละเครียด ก็เคยกินอยู่กันยังถาม
พอเมื่อห้องเมื่อกี้นี่หันบ่ได้มาหาเฮาใดเฮาว่าอันเป็นยังโทรมาหาเอื้อยเฮาอยากให้เจ้ามากับอลันว่าซั่นแหละแสดงมันติดอลันหั่นนะ
บอก ปิ้งบ่ ติดติดนะลิขำอลันอลันเอาได้ตอนไปอยู่ไปเฮียน
เฮาอยากให้เจ้าก็มากับอลันนะ
<laughs> เอาเฮาสิพักคีไว้ก่อนทาคุณแม่เฮ็ดแจ่วเฮ็ดหยัง
คือเฮ็ดปิ้งบ่หรือเฮ็ด
เฮาสิซอย
ปิ้งให้มันหอมลวกแล้วมันก็
ฮะ โอ้
ก็แล้วแต่เฮ็ดทั้งสองอย่างบ่
อ่ะปิ้ง
ลวกน้ำปิ้งน้ำบ่
ก่อนปิ้งน่ะแกะไผ่แกะมัน
เฮาเอือบเกลือได้ ปิ้งแก้ไผแก้มัน
ปิ้งแกะไผ่แกะมันปิ้งแล้วแหละเอาทานสิอีกเลย สรุปแล้วปิ้งบ่รู้
ปิ้ง
ปิ้งแล้วมันจังเหลือแกะไผ่แกะมันขี้คร้านแกะเด้
เอือบเกลือ ปิ้งหันแซ่บหัวกับมัน
โอเคสาเอาเลือกได้เลยเมนูปิ้ง ปิ้งเอา ผักก่อนเด้อค่ะเห็ดแล้วจะถ่ายต่อเด้อจ้ะ
เอือบเกลือนี่หวาน
จากเมนูอย่างอาริตาบอกว่าถ่ายรถว่าซั่น
ของกินเยอะแยะเลย
<laughs>
แต่สิกินหยังให้มีอยากตำแต่ว่า
อ้าวโธ่ไปได้แซ่บนะสาว
ก็แซ่บคือผู้เฮ็ดตำว่า
ว่าสั้นแล้ว <laughs> เฮ็ดอะไร
นี่วิธีปิ้งกุ้งเราหย่อนหัวมันลงเผื่ออยากกินหัวมันนำเด้ เอาหัวมันลงก่อนจึงพลิกข้าง
เออเอ้า <laughs> พิสูจน์ตีตัวนี้
หายไปไหนแล้วตัวหนึ่ง
กำลังโซ
เอ้าตกสองตัว
เอ้าเหยียบไปเลย ล้าง
โอ้ยกำลังว่าว่าสูตรเฮา
บ่แม่นเลย FC บ่เอาน้ำเลยเลย เอาอีก
ไม่ช่วยชีวิตน้องก่อน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันฟ้าวซุกมันลงทั้งลุ่มเลยซะอ่ะโทรศัพท์บัดนี้
ดี นิสัยบ่
แม่นบ่ อหย่างซะ
มันมีหยังนี่เอาไปล้างอ่ะ
เออ โทรศัพท์มันเลยตก
ตัดออกเลย
ถึงไอ้เพิ่งหายสิ คุณแม่ทำแจ่วซีฟู้ด
นี่เราจะมาซิมให้ด
นี่ จวกจวูกจวกนะ
เอาแม่
ชิมด้วย อ่ะ
กุ้งนี่เฮาปิ้งแบบว่า
ปิ้งเอง
ปิ้งเองนะให้หัวสุกนำให้กระโตแบบบ่ต้องสุกแห้งหั้นนะ
กินเอง
เริ่มจากหัวเนาะสิมาซิม
เสียง
อื้อหือ มัน
แซ่บ ทำไมมาสดขึ้นเสียนะคะคนนี้เนาะ
คือว่าได้อยู่ไหนเนี่ย
ได้อยู่ ได้เลยแล้วล่ะ อ้าว เขาว่าจะซื้อบริซื้อนะ หามะนาววันนี้พังไฟเจียวซีฟู้ด
บ่ว่าบ่มีหยังนะให้อลันโทรหาอลันเลย
หาก่อน
เบิดแล้วเขาว่า
แน่ หาซะก่อน
นึกว่าไม่มี มาเบิ่งใกล้ๆนี่กุ้งเขาปิ้ง มันจะเป็นเนื้อแบบนี้เนาะแบบบ่ต้องแห้งหลาย เป็นหนึบๆอยู่ อย่าว่าได้ตก
ผูลง
ไม่เอาไม่เล่นนะ
เกะใหม่ให้อีลงเลยแหละ อาหารอีลง
คือว่ายังสุกบ่คักบ่วะ
พอดีสั่ง
เนี่ยแม่ พอดีบ่ซ้ำนี่
กระตุ้ย
พอดีบ่หรือสุกกว่านี้
สุกเลยได้นี่ค่ะอ่ะ
พอดีแหละค่ะ
หวาน
หวาน
ขันปิ้งละหวาน
ก็แบบเค็มๆเกลือหน่อยหนึ่งพอเขาเอือบเกลือดิเข้ากันเลย
ใส่แต่เกลือ เค็มเกลือหรือเค็มขี้มือ
เกลือ อร่อยเสย
ได้อยู่ดิ
ได้เลยไปเลยอยู่
เอ้าโซลาร์เซลล์เปิดเฉพาะมันจะแกงขึ้น
ไม่เฮ็ดเจียว
แจ่วกับบ่ทันแล้วจังซิมกับแจ่วดิเฮากะ หอมมะนาวดิเนาะ หอมมะนาวจังเลยอันนี้เขาก็ซอยแล้วเลยแหนมเนื้อเมื่อคืนนี้เนาะ มาอุ่น มาพักไปก่อนเด้อวันนี้เด้ออลิตาซิม ตัวเดียวนึงดิ
แม่นจะนำฉันซิมกับเจียวเจียวแล้วแหละ
นี่
ใส่ปลาแดกนิดนึงนะแจ่ว
สุดท้ายเราก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน เมื่อกี้นี่คนบางคน ญาติกินในมือหมู่
นี่ค่ะ
ลิง
ขาย
ลิง ลิงดำผมยาว
บอกเขามา
อยู่ตรงหน้าฉันนี่แหละ นี่ สุกแล้วค่ะ กุ้งอลิต้า
แรกแรกๆก็ไม่ไหม้นะคะแต่หลังๆไม่ไหม้เลย
เอา เอียงวะ แรกๆก็ไม่ไหม้
แน่ หลังๆนี่ไม่ไหม้เลย
ไม่เลย
เข้าใจป่ะ
เอาไปไป ว่าไง
แรกๆค่ะ แรกๆค่ะบ่ใหม่หลังๆนี่
ไม่
ใหม่ใหม่เลยเอาแบบใหม่ๆเลย
ไป ไม่ไหม้ไม่ไหม้ดิ ไปค่ะเราจะไปกินข้างหน้านะคะเอาตัวไหนที่อีหลุงบทันได้กินก่อนนะ
เบิ้งจะเอา
เอากระตุกวะ มูจะถือไปส่วนหนึ่งเด้อ โต๊ะขาวปะคะ
ถือแต่ตัวอันนะถือตัวใหญ่พี่ตี้
คุณแม่เป็น เอาหมูจับอันนี้เลยซะ
บอนี่ถือตัวใหญ่นี่
นิ่งกันนี่เลยกันนี้กันใหญ่เลยเฮ้ยนี่นะ
บอบ่ใหญ่ซ้ำอันนี้มัน
ดิ
ไว้ดิ
เอาฮะปลาชนีนะผักชนิดโอ้ตายแล้วอ่ะ ไปกันเด้อ หามาหามา หาแบกมาจ้ะ ยอมา เออ
ไป
มานี่ มาติ ยอยังไงให้สวยๆบไดกินจะคน
ถ้าสมมติเราเห็ดขวามเลย
เก็บมาเลยกุ้งกะ
ไปทางนี้บ่หรือไปทางอุ่น
ไปติบอยไปทางนี้นะ เอ้ายังไม่ได้โทรหารันละ อันนั้นออกมาเด้ออันนั้น
ออกไปยังเกะกะตีนนะ
พูดไม่เพราะเลยอ่ะ
เกะกะเท้านะ
<laughs> บ้านสวนเราก็เงียบเหงาเหมือนเดิมค่ะ เงียบเหงาหรือว่ามันสงบ
โอ้ยใส่ผักปูสีขาวอีกแล้ว
สงบนะคะ
ป้าคุณแม่
ไม่ใช่เงียบเหงาค่ะ
มันจะไม่ย้อยเหรอแม่
ไม่เป็นไรค่ะ ชักได้
ซักค่ะ
จัดไปค่ะ
โอเคค่ะ
เมื่อคืนกินยังไม่พอพรุ่งนี้กินอีก
เอา กินเผื่อมื้ออื่นเลยที่บอก หลายปานนี้
เมื่อคุณแม่บอกว่าเน้มเนืองแซ่บลูกก็
ซื้อมาจากสองชุดติ สุดท้ายก็ไม่หมด แหนมเนื้อเซฟ โบเซฟที่มันจะบูเบิร์ดนี่เลย เรื่องอิ่ม
อ๋อเมื่อคืนนี้มาเดิกเด
เขากินข้าวอะไรเด้
มาเดิก
กินหลายแนวที่บอกมา แล้วสุดท้ายตอนกินเนาะ นั่งก่อน หาพีก่อน โทรหารันก่อน
อยู่ไสเดี๋ยวนี้
นี่เห็นบ่เนี่ย
เดี๋ยวนี้อยู่ไสเดี๋ยวนี้
เดินบ้านกรุงเทพ
เมื่อลูกเค
ประเทศลาวประเทศไทยกับลาวเตะ
ยคุยกับพ่อเฒ่าบ่
โอ
ร้าน้เคย
อยู่เดินบ้านกรุงเทพเออ
หลานเคยเออ
โอ้
ศาสตร์ลาวกับศาสตร์ไทย
เออเตะบานกัน
สบายดี
อืม
เขากำลังจะเริ่ม
สบายดี
สบายดี
อืม
แม็ตตี้บ้านสวน
อืมนะกินข้าวก่อนกินข้าวก่อน กินกู
โดย
อืม
เห็นหุ่งยุบเลยประเด็น
อยากกินอยู่
เบิด
มาเด้อทุกคน
โอ้เจ้า
นี่เศร้า
เด้อ
แห่งอยากกินกุ้งแม่น้ำโตใหญ่ๆนะ
เพิ่นแห่งได้ไปไทยบ่ว่าบ่ได้กิน
ส่งมาให้แน่
ถ่าร้านไม้บ่มา
ถ่ายคลิปสั้น
นี่แก้วตัวนี้เออจัง
ทางเรือบงม่งคอยกัน
บ่เป็นหยัง
อารันมาเลยรันมาจะให้อารันจับกล้องให้นะทุกคนเนาะ
โอ้แก้มตุ้ยเนาะดีเนาะ ไปอยู่ไทยแล้วแก้มตุ้ยเนาะ
เอ้า
ก็แหละ
ไปเอามาเด็กเลี้ยง
มาทุกคน ไปถ่ายคลิปนี่ ตอนนี้เขาจะมาซิมเนาะแต่ละคนก็ได้มือไผ่มือมัน
ไปอันนั้นไปเอากันเนี่ย
เอา บ่อยากคัดจังหวะนะไผ่กัน
เอาแป๊บหนึ่ง
เตรียมข้างแน่แล้วลืมเอาข้าวปุ้นเนาะทุกคนแทนที่กับเว้ากันข้างแน่ได้ว่าสิเอาข้าวปุ้นมาห่อมาพัน
มันได้อยู่โตดิสั
ไปเอานั้น รีบไปแป๊บเดียว
แล่นไปข้าวเดียว
ใส่ได้เดียวหนึ่ง ไม่จำไม่ได้
หึนๆเด้ มาเด้อทุกคนเด้อกินปิ้งกุ้งจ้า
<laughs> เอาข้าวปุ้น
กินอยู่แล้วแรงเลย
กับจานกับมีดเด้อ
มาตัดเลยดิ
โอ้หลอกบ่ออกเว้ย
เบิ่งดูปะเทาอีกเด้อ
มาจะแก้ให้เจ้ากินนี่
แกพ่อเฒ่าแน่
ไอ้จะหลอกจังได
ยังบ่เห็นหุ่งดิ
ปกติเจ้าบ่ได้ลอกนะปกติจะหยำ
ยำ
ย่ำไปเลย
เลย
ยำแล้วมันแขวมันบ่มี
ไม่เท่าอันไม่เท่าเฝ้าหลานเนาะเพิ่นเลยบ่อน
ฟันเลย
เดี๋ยวมันบ่ได้ฟันวะ
นั้นบ่กินเพิ่นอะไร
อืม
ฟังธรรมะเฝ้าหลานอยู่เทิงบ่ ให้เพิ่นเฝ้าหลาน มาเด้อทุกคนเด้อขออนุญาตฮะ
เจ้านะคือเบิ่ง YouTube บ่ได้นะ
จอยเนาะ
ตัวเพิ่นเอาน้ำมะลิมา
รีโมทนะคะนะ
ก็ได้นะ
บ่ได้
คือบ่มีค่ะ
เสื่อมในโทรศัพท์ เปิดผ่านโทรศัพท์ไปได้
ให้คุณแม่ซิมให้เบิ่งหนู
อ้าว
อืม
ไม่มีก้างนะ
แก้วเจ้าของให้คุณแม่ซิม
ไม่มีก้างเด้อ
แกะอะไรกุ้ง ยังไงแกะนะ
เดี๋ยวเลือกเอาแต่ตัวมันใหม่มันเลยแกะยาก
คนจับไปเลยนะบ่เห็นจะว่าทำไมใหม่อะ
ชุกโพดลูก
นาง
จนหมัก
ยุบหมดแล้ว
อันนี้ตัวไฟแห้งตัวอันนั้นเจ้าแกะกินเบิดแล้วตัวเขาปิ้ง
แหนมเนืองคือบ่มีไผแตะได้เนาะ
เมนูกุ้งอร่อยกว่า นี่
เพราะว่าเมื่อคืนเรากินแล้ว
มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ค่ะ
งั้นค่ะขอบคุณ ขอบคุณกินลงน้ำหลัง
กระเทียมใส่น้ำค่ะ
ปลาขาวพันกินเบิ้ง
มะม่วงใส่น้ำค่ะ
เอาบอลสิพันให้
อืม
เอาต้องเอา
ยากแล้ว
เจ้าคือกินดีดอกเจ้าคือบ่กินผักปลาเถา
อืมค่ะ
เจียวซีฟู้ดใส่วาซาบิ
ข้าแก้ว
ใส่เข่าเลยดิล่ะ
มันข้าแก้วมันข้าแก้วขอ
ค่ะ
คุณแหละของคุณแม่
ให้ยาว
ค่ะตั้งแต่นั้นเนาะค่ะแต่ข้าวปุ้นเนาะ
กินใส่เข่านะ อ่ะ
คุณกินลงน้ำหลัง
บ่มีข้าวปุ้นก็บ่เป็นหยัง
เอาตัวนี้ไปก่อน
ค่ะ
อือฮึ
<laughs> คำใหญ่ไปแม่
หมูมามนี่
อืม
เพิ่นกินทางล่างแห่งเด็กมึงจะเอากินทางหลังเนาะมึงเลยแหละ
จนก็สมัคร
สิกินเมื่อไรจึงว่าก็บอก
เอาเจียวเจียวยังไง
เจียวอันนี้เด้
เจียวอันนั้นเจียวแหนมเนือง
กระดาษให้แม่ ผลปาดมาเลยได้
กินเจียวแหนมเนือง
เบื้องคือว่า
ผู้เอาขับปุ้นมา
คนคนนั้นเนี่ย
อร่อยค่ะ
เออปาดแล้วเนี่ย
อืม
เดี๋ยวปาดจ้ะ
เฮ้
อ่ะบริบาทท่าน
ใช่
อย่ายุบเอายิกเอา
ได้อยู่ ได้อยู่
ขออนุญาตกินเลยก่อนเด้อทุกคนเด้อมาเด้อมาเด้อ
พอเฒ่านี่
อาริตาซิมให้เบิ่งหรอบ่
สบายแท้
บ่เคย
ร้านคนงามแกให้
คนสวยติ สวยตื่นสวย
แซ่บบ่เฮาแกให้นี่
อืม
แซ่บเนาะนี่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 สิไปยิบอีหยังกาบอ่ะเนี่ย
แค่ไหม บ่ช่วยให้แมวช่วยให้แมว
สิว่าสิกินกาบ
จากอีสัง
แมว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 
ขออนุญาตกินก่อนทุกคน ขอทายไหม
เอ้าแม่ตีหมา
มือกล้อง
ให้แมวและหมามันกิน
สบายดีทุกคนเนาะ เจ็บแขว
แม่สมโพธิยังเห็นนายจะรู้อยู่
มื้ออื่นทำกินซินดาปะ
เฮ้ย เนาะ
เศร้ากูไม่มึง
หมูมีทาง
คะแนนสิเศร้าสองทิศผม
มันบ่มีเศร้าดอกเจ็บแขวมันเจ็บเรื่อยๆกันคือกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวดัดเขียว
บอกไปดัดแขวเลย
โหเรื่องดัดแก้ว
ดัดมันก็บ่ซ่องง่ายดอก
นี่เจ้าก็กินตอนอันนี้แน่พ่อเฒ่า
เอาพักก่อน
มันไป
หย่วงกันเลยใช่ไหมนะ
เขายังไม่ได้กินนะแม่จะเฝ้า
เอาซะเอาตากินโซกัน
เอออันนี้บอกให้พ่อเฒ่ากินเองก่อนซะตัวนี้
เอาพักนี่
จ้าเอาพอละ
เขียนเท่าวันนี้
ทำสิกินแป๊บเดียวกันเลยดิ อ่ะ
ใส่ยังเนี่ยคุณแม่
แนมเบิ่งนี่หอมนี่ที่ล่างนี่ก็บ่มีนี่ค่ะ
ป้าบ่แม่นอยู่กับซ้ำบ่แม่
อ้าวแม่ เดี๋ยวลูกแล้วขี้หลงขี้ลืม
ผมบอกอยู่น้ำผักก็อยากกิน
อืมลืมโลกหอมป้อมหอมบัว
ล่างแล้วของเพิ่นไว้ในกระซาม
อันนั้นไปเอาละ
ยังเซ่ไว้อยู่เลย
ไปอีกเทื่อหนึ่งไว้สุดท้ายอะไร
ล่างแล้วบ่แหละหรือว่า
ล้างเร็วเร็ว ล้างแล้วกำลังจะเอามาใส่อัน
แล้วใส่ยังไงแม่
ไปอันนั้นไปเอา
เอาเลย
อยู่กระชามบนล้างถ้วยนั่นแหละ
ใส่กุ้ง
พัก
จ้าใส่กุ้งใส่หอมใส่ หอมบัวหอมป้อมเลยลูก
<laughs> กากะลี มาเดือละอย่างเนาะ
ลืม
ลืมข้าวปุ้นแล้วลืมหอมอะไรลืมฮะลืมเนี่ย
เพิ่นหาขี้ลงขี้ลืมได้เนี่ยนี่
อย่าลืม
จังหน่อยก็ลืมอีก
สำเขาว่าอะไรยัง
อย่าลืมผัวเด้อ อย่าลืมหน้า
ลืมว่ามีผัวดิ
อย่าลืมหน้าผัวก็แล้วกันผัวเขาเฮือนมาเออ
ยังก็
ไปนี่ผัว
โอ
เขาได้ยิน้ใครบอกก็แบบว่าได้ลูกหลายคนบัดเขาผ่านะ
หืม
แต่ว่า
เสียเส้นบ่
ปาดลายถึกเสียเส้นวะ
เออ
ถึกปาดลายเสียเส้นหมดวะ
ขนาดเธอเดียวด้วยนี่ บอกเลยปกติก็ลืมอยู่แล้วเฮ้ย บ่ทันได้ปาดก็ลืมนะ
อ้าว ลืมว่าตัวเองมีผัวหรือ
อืม ลืมไปว่ามีผัว เอ้า โอ๊ยเอ้าแมวก็มานี่
ออกไหม
อ่ะ
อืมอืมแล้ว
เอาใส่วาซาบิ
ค่อยๆนะ เดี๋ยวมันขึ้นดัง
แนว
หูแล้ว
อืม
หลุดแล้วเลย
เดี๋ยวมันขึ้นดัง
ไม่ยันเข้ากองมาเท่าดิเอาชิม
อ้าว
เขาหูแล้วสตาร์เก้าดึงให้เราเห็นแล้วก่อนนะ
เออแล้วล่ะ ยัง
ยังค่ะ
เดี๋ยวค่ะคุณแม่
นี่ลงมากัน โอเคค่่ะ
นี นี่ลืมมาทีละอย่างเนาะ
อืม
เอาลงน้ำลัง
มา
อ่ะเด้อ
เด้อเห็นบ่หางกุ้ง
เออเห็น งับ
มันจะขึ้นดังนะคะ
อะไร
เจี๊ยดจ๊าดมาก
เออไปไหนนี่ค่ะเออแบบมินๆยุ่งๆ เชฟจนปากไม่ออกแล้ว
เขาใส่ร้ายแห้งเลย
ขึ้น
มันกระเทียมนั่นเอง
ขึ้นกระเทียมก็พอปะนั้น ผู้เฮ็ดเองก็คือพาพาอยู่
อร่อยค่ะ
อ้าวขอเนี่ยกินอะไรได้ป่ะนี่เซฟเลยค่ะยังอลิตายังบ่แล้วอยู่เป็นอะไร
ข้าว ยังบ่ฮู้รสชาติซ้ำ
ชิมอยู่บ่นี่ ชิมก็ต้องเข้าของอีก เออโอ้ย
อยากกินแล้วก็
เออเอาพัก
เฮ้ยยังบ่ได้ถ่ายข่อยจ้ะ
อยากมาทัน
อย่าเด้อ คนตัดภาพมาตอนนี้หลังจากกินอิ่ม
หยิบด้วยเสือตัวนี้งาม
อย่าจ้า
ๆหยุดจ้ะ
เอออย่าคิด
หยุดจ้ะ
แพงอยู่ <laughs> อย่าล่วงอย่าล่วง เราจะไปมินิมาร์ทนะคะ สันท้องแตกแล้วสนุกได้ค่ะ เออ เรื่องห่วงข่วงเรื่องห่วงห่วงข่วง
โตโตขนาดนี้
<laughs> เรื่องห่วงเครื่องก็คือสันนี่แหละ เติมเท่าไหร่บ่
เออห่ว งเฮาห่วงต้องเป็นเฮาพี่เฮาบ่ปล่อยเครื่องเก่าเลย
เออบอคันตัวที่ปล่อยนะคือตัวที่บ่มักอหลีแล้วที่แบบบ่อยากใส่อีกแล้ว คันตัวที่ยังเสียดายอยู่เฮาก็บ่ปล่อย
โตได้นี่ ตัวนี้
180,000บน180,000หรือ150,000นี่แหละ
เป็นสดบ่ลึกเฉพาะเสือ
มีแต่เสื้อนี่นะ
บอกมาซื้อใส่สื่อตาม
ฮานอยู่เซโนฮานนางแอนนี้นะก็ขายดี
ว่า
เออแล้วสิถามให้คันอยากได้หนนะ
จัดไป
ไปค่ะไปค่ะไปเจอกันอยู่มินิมาร์ทนะคะกินอิ่มแล้วยังบ่แล้วอยู่เนาะ
มันก็บ่ยอม
เอ้ยเนียนอยู่อย่าไขประตู แล้วไพ่แบบนี้
มันบืนยากนะ
แล้วไพ่ละ ต้องเป็นสันแล้วแหละ
เบิ่นยาก
หัวใหญ่แห้งอยู่ชวนสองคน ไป
ตำตำตำ
บวิดเฮ้ยบวิด
อย่ามาขึ้นบนสูง
ไปไปไป
ไป โอ้รถไฟฟ้าเขาเนี่ย
เจ้านี้อย่าออกมาอยู่ในลมจับเป็นไข่วินหัวได้
ลมจับเพิ่นบอกได้
เอ้าบ่เคยได้ยินว่าเขาเอิ้นลมจับ
มีแต่จับลม
คล้ายๆคือแบบ
ไปละ
ลองลมจับแล้วก็ถือคิงไข่แล้วก็แบบนั้น
เออ ไปไปไปเจอกันอยู่มินิมาร์ทแหละ นะคะนะคะ ถึงมินิมาร์ทแล้วนะคะทุกคนจับให้แน่
ปันปันอันนั้น
บ่ได้
จับให้แน่
เบิด
บ่ได้
ปวดแห้งเลย
ใส่ละ
ไอ้ตายซื้อเอากินบ่
ขนมปันปันเบิดเลยบ่
มานำทำไม
ได้ยินว่าซื้อให้กินดิได้ยินว่าซื้อให้กิน
ใช่ขนมปันปันอันนั้นเด้ มันบ่เห็นนะเห็นแต่อันนี้ เอาบ่กินขนมปันปัน
ซื้อให้อามีนะแม่นี่นะ
อามียังกินบ่เป็น
อามียากซื้อให้น้องซื้อให้หลานเนี่ย
อามีกินบ่เป็น
นี่ อามี ป้าสูบเด้อสูบก่อน
สู้
อืม
เฮ้ย
คิดว่าเฮ้ยอะไร
คันลูกเฮามาโซนนี่บ่รอด
อืม
บ่รอดแท้
รอดมันบ่กินแนวปัญญาอ่อนดอก
จะชัวจะเบิ่งไหนมีแต่ของเด็กๆกันเลยนี่ ป้าหลายแฮงกันดิค่ะเจ้าก็เอามาล้อเด็กน้อยดิได้
ปันปันไปเลย
ปันมันบ่
ขนมถั่ว
เรามีหน้าที่จัดเรา
ถุงสีเขียวสีฟ้า
มา
มัน
เฮาสิพักไว้ก่อนนะทุกคนมินิมาร์ท
เด้
ย่ามัน
โกแก่
โอ้ยหาปันปันค่ะ รอก่อนนะทุกคนเนาะ ยังบูสิเอาอย่าง
ดูลาขนาด
เออ ป้าบอกว่าให้ทุกคนตัดภาพมาตอนนี้เราก็มาฮอดเฮือนแล้ว
หนาวแห้งเลย
หนาวบ่หมู่มาหมู่เกเสื้อกันยาวแล้ว
มันตากลมเมื่อกี้นี่คือขี้มูกย่อยแหละ
หมู่ขี้ฮ้อน บัวเนี่ยบ่เซฟอะไร เลยตาเลี้ยงปิ้งจีนเนาะทุกคนเนาะ
หางกันจ้ะ
เอาบ่กินก็ได้หากระสองคำเท่าได้สองคำนี่ บ่
ไม่หาพัน
เออหากินสองคำ
รับไม่3,000 8,000แล้ว
<laughs> บ่กินนะทุกคนปิดคลิปก่อน อ่ะสำหรับคลิปนี้เราก็สิขอจบลงเพียงเท่านี้นะจ๊ะทุกคนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม็ตตี้ในเด้อที่สำคัญก็คือเบิ่งโฆษณาซอยเฮาแน่ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้เฮาเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะทุกคนเนาะ นะจ๊ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ